สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ราศีคือผู้ที่เกิด 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนโดยประมาณ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะเน้นที่ดาวศุกร์เป็นหลักค่ะ เพื่อไม่ให้พวกคุณเสียโอกาสกันนะคะ สิ่งที่ต้องรับมือกับดาวดวงอื่นๆ ก็ยังคงต้องรับมือค่ะในสิ่งที่จำเป็น ดีส่วนดีเสียส่วนเสีย มาดูกันนะคะว่ามีเรื่องดีๆ อะไรที่ทำให้คุณสามารถตักตวงจากความเป็นเกษตรนี้ได้บ้าง และที่สำคัญนะคะ เป็นการกุมร่วมกันกับมฤตยู ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญค่ะ เป็นเหมือนกับผู้ที่จะเข้ามาพลิกบทบาท หรือว่าแต่งแต้มความแปลกใหม่ให้กับดาวศุกร์เลยก็ได้ จากที่ให้ความหมายทั่วไปนะคะ ดาวศุกร์จะเด่นๆหลักๆอยู่2เรื่องค่ะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีมุมมองที่เปลี่ยนไป เรื่องของความมีเสน่ห์นะคะ ก็จะเน้นเสน่ห์เฉพาะตัวมากขึ้นค่ะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเหมือนใคร เหมือนกับว่าอยู่ดีๆนะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายความจำเจ การใช้ชีวิตรูปแบบเดิมๆ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ในการดูแลตัวเองก็ได้ หรือว่าเรื่องของการเงินนะคะ แหล่งรายได้ วิธีการใช้จ่ายก็อาจจะมีวิธีคิดที่เปลี่ยนไป มฤตยูนะคะ จะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้หลายอย่างแบบฉับพลันค่ะ ทั้งในด้านที่เป็นบวกและลบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นบางอย่างนะคะ มันย่อมไม่ได้อยู่ในแผนของคุณแน่นอน ฉะนั้นเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหน จำเป็นที่คุณยังต้องมีสติด้วยเช่นกัน ไม่ว่าตอนนี้นะคะ คุณกำลังรับมืออยู่กับเรื่องอะไร ขอให้ทราบค่ะ ว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ยังมีสำหรับช่วงเวลานี้ คลิปนี้ทำมาเพื่อไม่ให้คุณเสียโอกาสโดยเฉพาะ และก่อนที่จะไปฟังการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ S Sister นะคะ เปิดสอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นค่ะ เป็นหลักสูตร 6 เดือนนะคะ รอบเช้าวันอาทิตย์อยู่ระหว่างการเรียนค่ะ ที่กำลังเปิดรับอยู่นี้เป็นรอบบ่ายนะคะ เราจะเรียนกันทุกวันเสาร์เวลาตามที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะ เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ผ่านระบบ Google Meet อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถเรียนได้ ท่านใดสนใจนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ และเดี๋ยวจะส่งช่องทางการติดต่อให้นะคะ เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ เมื่อดาวศุกร์เปลี่ยนบทบาทนะคะ เป็นเกษตรกุมร่วมกับมฤตยู ถือว่าเป็นดาวคู่เด่นในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของอาชีพการงานของพวกคุณนะคะ สังคมเครือข่าย เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง การสื่อสาร การทำข้อตกลง การทำเอกสารสำคัญ เป็นช่วงที่การทำงานของคุณจะมีการขับเคลื่อนที่โดดเด่นค่ะ ความตั้งอกตั้งใจ ความมุ่งมั่นนะคะ สร้างผลงานด้วยความปราณีตมีรสนิยม ไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่ค่ะ ที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์นะคะ ทั้งตัวคุณและก็ตัวเนื้องานค่ะ ที่มันจะดึงดูดโอกาสต่างๆเข้ามาได้ สำหรับดาวศุกร์นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม ศิลปะการออกแบบ การดูแลผู้คน การเจรจาจะโดดเด่น ประกอบกับคนรอบข้างค่ะ เพื่อน ญาติพี่น้องคนรู้จักนะคะ เครือข่ายสังคมที่คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง จะมีบทบาทบางอย่างต่ออาชีพการงานของคุณพอสมควร จังหวะนี้นะคะ ไม่ใช่เวลาที่คุณจะฉายเดี่ยวค่ะ แต่จะโดดเด่นนะคะ ถ้าเป็นการผลักดันทำร่วมกับผู้อื่น การติดต่อประสานงาน การพบปะ การนัดหมาย ทำการตลาด จะมีความคล่องตัวนะคะในช่วงนี้ ควรไปเร่งผลักดันค่ะ เดี๋ยวมันจะส่งผลดีต่อโอกาสในการทำงานของคุณ และก็เหมาะนะคะกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่นำมาใช้ในการต่อยอดการทำงาน กลุ่มสังคมที่คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องนี่แหละค่ะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นสังคมของการเกื้อหนุนนะคะ ความเป็นมฤตยูนะคะ สนับสนุนงานที่คิดนอกกรอบค่ะ การไม่ยึดติดกับการทำอะไรรูปแบบเดิมๆด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกนะคะว่างานที่ทำนะคะมันไม่ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น ลองมองหาวิธีปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมดูค่ะ บางทีนะคะเราก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันสอดคล้องกับการส่งเสริมของดาวด้วย เพราะว่าการที่จะให้ผลเนี่ยมันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ บางคนนะคะถ้าคุณปูรากฐานงานมาดีจากช่วงก่อนหน้านี้ มาถึงจังหวะนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ต้องออกแรงอะไรมาก คุณก็จะรับรู้ได้ถึงอานิสงส์ที่ดีที่จะเข้ามา แต่ละคนนะคะก็เหมือนกับว่าคุณมีต้นทุนที่สะสมมาไม่เท่ากัน ความเป็นมฤตยูนะคะ สามารถสร้างเหตุที่ไม่คาดคิดหรือว่าพลิกผันในการทำงานได้หลายรูปแบบ เป็นโอกาสที่เหนือความคาดหมายก็ได้ หรือเป็นความท้าทายที่ต้องเผชิญหน้าก็ได้ค่ะ และมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะทำให้คุณมีการเปลี่ยนบทบาท เปลี่ยนภาพลักษณ์ หรือมีการปรับตัวในการทำงานรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือทำให้คุณอยากเปลี่ยนงานก็ได้ค่ะ ทำให้เกิดเหตุนะคะที่ไม่คาดคิดทำให้คุณจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นผลงานที่โดดเด่นขึ้นมาก็ได้ บางคนมีโอกาสเดินทางไกลอันเนื่องมาจากการทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งนะคะการถูกปฏิเสธค่ะ แล้วทำให้คุณไปพบช่องทางโอกาสที่ดีกว่า หรือได้รับมอบหมายงานที่คุณไม่ถนัด แต่พอทำออกมาแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่น่าพอใจก็เป็นไปได้เช่นกัน หรือบางคนนะคะ เปลี่ยนจากความสนใจมาเป็นอาชีพค่ะ บางคนสามารถเอางานอดิเรกนะคะ ความสนใจส่วนตัวมาสร้างงานทำให้เกิดรายได้ จากที่คิดว่าจะทำเล่นๆนะคะ แค่แชร์ประสบการณ์ความรู้ที่ตัวเองมีลงโซเชียลค่ะ กลับกลายเป็นแหล่งรายได้โดยที่ไม่คาดคิด เพราะว่ามฤตยูนี้ก็คือการใช้เทคโนโลยีรูปแบบหนึ่งนะคะ ยิ่งใครสามารถเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานได้จะยิ่งดี อีกทั้งมฤตยูนะคะยังหมายถึงเครือข่ายสังคมจากแดนไกลค่ะ งานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว หรือว่างานที่ต้องใช้ภาษาที่สองทุกรูปแบบนะคะ ยังคงให้ผลไปในทิศทางที่เป็นบวก ส่วนความท้าทายที่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะก็คือ บางคนอาจจะต้องทำหรือว่าได้รับมอบหมายในสิ่งที่ตัวเองยังไม่พร้อมสักทีเดียวค่ะ มันไม่ใช่ความมั่นคงที่มันจะไม่ได้มีแรงสั่นสะเทือนสักทีเดียวนะคะ จังหวะนี้นะคะ บางสถานการณ์คุณอาจจะต้องพิจารณา แล้วก็ต้องลองเปิดใจดูค่ะ คุณอาจจะเห็นโอกาสบางอย่างในวิกฤตก็ได้สำหรับคนที่ว่างงานรองานอยู่นะคะ หรือว่ากำลังมองหางานใหม่ หรือว่าอยากเปลี่ยนงาน ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่จะมีการขยับขยายหรือว่าเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่ามันจะเด่นนะคะในลักษณะที่มีคนแนะนำการใช้ connection ให้เป็นประโยชน์นะคะ เครือข่ายคนรู้จักของคุณ อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยค่ะ ว่าไม่ใช่เวลาที่คุณจะฉายเดี่ยวนะคะ คุณต้องพาตัวเองไปเข้ากลุ่มเข้าสังคมค่ะ ทักทายเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง บางทีนะคะ โอกาสเนี่ยมันเข้ามาในรูปแบบของการบอกต่อค่ะ หรือแค่คุยกันเรื่องทั่วไปนะคะ แต่ก็นำไปสู่โอกาสในการทำงานได้ โอกาสนะคะมันอาจจะไม่ได้อยู่ในงานที่คุณคุ้นเคยเสมอไปค่ะ เช่นนะคะ จากที่คุณกำลังมองหางานประจำนะคะ ลองเปลี่ยนรูปแบบการทำงานดูบ้างค่ะ เช่นว่าลองหาอาชีพอิสระนะคะมาเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเข้าไปอยู่ในสายงานออนไลน์ หรือว่าเป็นงานพาร์ทไทม์ก็ได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะมันอาจจะมีโอกาสซ่อนอยู่โดยที่คุณคาดไม่ถึง และมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่บางคนคุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันละค่ะเดือนกรกฎาคมนี้ มีโอกาสเดินทางระยะสั้นๆอยู่บ่อยครั้งก็เป็นไปได้ การถูกส่งตัวไปทำภารกิจต่างๆ และมีโอกาสที่จะมีเหตุเร่งด่วนเข้ามาค่ะ ทั้งที่เดินทางแบบกระทันหัน หรือว่ามีการเปลี่ยนกำหนดการแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนหนึ่งนะคะ คุณควรเคลียร์ตัวเองให้มีความคล่องตัวด้วยระดับหนึ่งค่ะ เผื่อสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเข้ามา อีกทั้งนะคะ ก็เหมาะที่จะเจรจาต่อรอง หรือว่าทำข้อตกลง รวมไปถึงข่าวสารที่คุณรออยู่ อะไรที่มีความล่าช้านะคะ ค้างมานาน ลองไปติดตามถามไถ่ดูค่ะ มีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าเข้ามาได้ การได้รับข่าวนะคะ จากสิ่งที่คิดว่าหมดหวังไปแล้วค่ะ ฉะนั้นโดยรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ไม่ได้นัดหมายที่อาจจะมีเข้ามา การได้รับข้อความข่าวคราวหรือว่าคำตอบที่คุณแทบจะลืมไปแล้ว สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วมีพลังที่สามารถเปลี่ยนทิศทางอาชีพการงานของคุณได้ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม คุณแค่ต้องขยับนะคะ พาตัวเองไปหาโอกาสด้วยส่วนหนึ่ง และที่สำคัญนะคะ ตำแหน่งนี้ของดาวศุกร์ยังคงอยู่ในองศาที่ส่งกำลังถึงลัคนาราศีสิงห์ต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าจะดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าดาวจะมีกำลังดีที่สุดก็ตอนที่อยู่ในตำแหน่งของตัวเอง การให้ผลดีนะคะเป็นพลังของการเกื้อหนุนกับพวกคุณโดยตรงค่ะ ภาพรวมของพลังงานนะคะเป็นเสน่ห์โดยธรรมชาติ อย่าพยายามนำเสนอตัวตนนะคะจนเกินจริงค่ะ แนะนำว่าทำทุกอย่างให้เป็นตัวของตัวเอง คุณสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้ดีที่สุดก็คือการเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ไม่ว่าจะกับสถานะไหนนะคะ มีโอกาสที่จะเข้าใจกันโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ใช้พลังงานให้ถูกจังหวะค่ะ จังหวะไหนควรเงียบ จังหวะไหนควรสื่อสาร จังหวะไหนควรเร่ง หรือว่าจังหวะไหนควรรอ คุณต้องดูให้ออกนะคะ แล้วก็จัดลำดับให้ความสำคัญของสิ่งต่างๆให้ดี และสิ่งที่สอดคล้องกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลกระทบที่มีต่อดาวเสาร์นี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะให้ผลอยู่ในภพมรณะ ดาวศุกร์นะคะเป็นเหมือนกับผู้คุมสถานการณ์ค่ะ ดาวเสาร์นะคะถือว่ามีกำลังที่อ่อนกว่า ฉะนั้นนะคะเข้ามาขจัดความหนักบางอย่างในตัวของดาวเสาร์ด้วยส่วนหนึ่ง เรื่องยากนะคะความขัดแย้งบางอย่าง สามารถที่จะไกล่เกลี่ยหรือว่าประนีประนอมกันได้ อะไรที่ดูเหมือนเป็นเรื่องยากนะคะ ก็ทำให้คุณจัดการได้ในที่สุดค่ะ เป็นเหมือนความเหนื่อยล้านะคะที่ได้รับการเยียวยา สิ่งที่ดูเหมือนจะกดดันนะคะทำให้เกิดทางออกมีทางไป ที่สำคัญนะคะ ให้คุณรู้ว่าความเป็นอริศัตรูคู่แข่งไม่ได้น่ากลัวนะคะในจังหวะนี้ เขาเข้ามาเพื่อกระตุ้นนะคะ การมีวุฒิภาวะของคุณค่ะ ให้ได้รู้จักการแก้ปัญหาอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้น เป็นจังหวะที่จะได้ใช้ความอ่อนโยนและก็ความอดทนในเวลาเดียวกันนะคะ เหมาะที่จะฟื้นฟูค่ะ ปรับความเข้าใจนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มีปัญหา หรือแม้แต่เรื่องของการทำงานค่ะ สิ่งที่ค้างๆนะคะ มีความล่าช้า ก็มีโอกาสที่จะทำให้คลี่คลาย หรือว่าได้รับความชัดเจนมากขึ้น การสะสางนะคะ ในที่นี้มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ และความเป็นภพมรณะนะคะ มันหมายถึงการตัดจบบางสิ่งบางอย่าง ฉะนั้นนะคะ อะไรที่ดูแล้วมันเป็นเรื่องที่บั่นทอน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ไขเสมอไปนะคะ สามารถที่จะตัดจบหรือว่าปล่อยวางได้เช่นกัน บางคนกล้าที่จะตัดจบนะคะ พาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริม ในสถานที่การทำงานนะคะ ยกตัวอย่าง คุณก็อาจจะเลือกคบคนมากขึ้น หรือนะคะ ถ้ามีทางเลือกก็อาจจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงานไปเลยก็ได้ หรือมีวิธีการจัดการความขัดแย้งโดยที่ไม่ต้องปะทะค่ะ บางคนนะคะ อาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างค่ะ เพื่อให้ชีวิตเดินหน้าต่อไปได้ ทุกการเลือกของคุณนะคะ ถ้าเป็นการทำที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง เลือกทำในสิ่งที่ควรทำ ถึงแม้ว่านะคะ ยังไม่ได้เห็นอนาคตที่ชัดเจน แต่ว่ามันจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่จะมีคนหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ค่ะ ให้ความช่วยเหลือ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงศัตรูให้กลับมาร่วมมือกับคุณก็ได้ ตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณกำลังถูกลองใจค่ะต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะโดยที่คุณจะหลบหลีกไม่ได้ค่ะ เช่นนะคะถูกแสดงชื่อนะคะหรือว่านำเสนอชื่อผลักดันให้คุณจะต้องออกหน้าทำบางอย่าง มอบหมายให้คุณเป็นตัวแทนเหมือนกับว่านะคะตอนนี้บางอย่างคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องอยู่บนความคาดหวังของผู้อื่น แนะนำว่านะคะให้คุณเปิดใจค่ะจงมองว่านะคะทุกอย่างมันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามมันมีด้านที่ดีแฝงอยู่ในนั้นและโดยเฉพาะราหูนะคะส่งพลังงานที่มีเสน่ห์ที่ไม่ธรรมดาค่ะความน่าหลงไหลความแปลกใหม่คนที่ทำงานแล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะคะมาเสริมกับการที่คุณพาตัวเองเข้ากลุ่มเข้าสังคมจะยิ่งได้รับความสนใจ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับสายงานอาชีพของพวกคุณแต่ละคนด้วย คุณอย่ามองว่าอาชีพที่คุณทำมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเสน่ห์นะคะเราจะบอกคุณว่าการขับเคลื่อนทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีแรงดึงดูดเสมอค่ะ คุณส่งพลังงานใดออกไปคุณย่อมได้รับพลังงานนั้นกลับมา บางคนสามารถจัดการปัญหาได้นะคะอย่างมีเสน่ห์เหนือชั้นนั่นเรียกว่าฉลาดในการใช้พลังงานค่ะ คุณเคยเห็นคนที่ไม่ค่อยพูดไหมคะแต่เวลาที่เขาพูดนะคะกับมีคนสนใจหันมาฟังในสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาสื่อสารนั่นแหละค่ะเก็บพลังงานไว้ใช้กับสิ่งที่จำเป็น เราไม่สามารถที่จะอธิบายให้ตรงกับทุกคนได้นะคะเราบอกได้แต่เพียงว่าคุณต้องรู้จักพลังงานของตัวเองค่ะและใช้ให้ถูกวิธีแล้วมันจะดึงดูดโอกาสที่ไม่คาดคิดเข้ามาหาคุณได้และถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้นะคะก็น่าที่จะเห็นสินค้าที่นำเสนออยู่เป็นระยะสินค้าที่คุณเห็นมาจากร้านค้าใน Shopee กันนะคะแต่ละคลิปแต่ละช่องเขาก็จะมีส่วนร่วมในการนำเสนอสินค้าค่ะตรงนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนระบบ YouTube นะคะที่ทำให้เราได้มาเจอกัน และสินค้าที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ก็เป็นสินค้าที่เราใช้จริงอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือการทำเครื่องฟอกอากาศเองนะคะแบบประหยัดค่ะ อุปกรณ์มีแค่3อย่างและข้อดีนะคะก็ที่เห็นอย่างแรกเลยก็คือช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องปรับอากาศทำให้เย็นได้นานขึ้นค่ะแล้วก็ยืดเวลาในการล้างแอร์ได้ระยะหนึ่งเราใช้พัดลมดูดอากาศแบบติดผนังนะคะยี่ห้อมิตซูบิชิขนาด8นิ้วนะคะรุ่นนี้ พอดีกับขนาดของไส้กรองอากาศเลยค่ะไส้กรองนะคะคุณก็เลือกให้มีคุณสมบัติที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอมในอากาศด้วยระดับหนึ่งแล้วก็มีแผ่นกรองชั้นนอกอีกต่างหากนะคะประกอบง่ายๆเลยค่ะก็จะออกมาเป็นรูปที่คุณเห็นอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่นะคะแค่3สิ่งนี้ก็ทำให้คุณได้เครื่องฟอกอากาศนะคะราคาย่อมเยาฝากไว้นะคะเผื่อใครสนใจขอบคุณค่ะและความเชื่อมโยงของดาวศุกร์ต่อไปก็คือภพวินาศค่ะเป็นตำแหน่งของการปกปิดซ่อนเร้นนะคะการมีความลับหรือว่าสิ่งเร้นลับต่างถิ่นต่างแดนการเดินทางไกลความฟุ่มเฟือยสิ่งที่อาจจะเข้ามาบั่นทอนทรัพย์ของคุณได้ มีพระเกศแล้วก็ดาวพุธนะคะที่ตอนนี้โคจรวิปริตค่ะพักองศา และดาวพุธเองเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วย ฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณน่าจะมีค่าใช้จ่ายค่ะ หมดไปกับสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นนะคะ ตรงนี้ก็ควรวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายเผื่อไว้ ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดมันสามารถเข้ามาได้ หรือควรระวังเรื่องของการลงทุนค่ะ เรื่องของผลประโยชน์ก็น่าที่จะมีบางส่วนนะคะ ที่ตกลงกันไม่ได้ราบรื่นนัก หรือถ้าจะทำธุรกรรมทางการเงินก็อย่าประมาทค่ะ หรือไม่นะคะ เรื่องของผลประโยชน์ก็อาจจะมีเงื่อนไขหรือว่าข้อผูกมัดอะไรบางอย่าง ต้องทำเพราะว่าเป็นหนี้บุญคุณกันก็ได้ บางคนเข้าไปรับรู้เรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง จังหวะนี้นะคะ คุณอย่าไว้ใจใครถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนความเป็นเกษตรของดาวศุกร์นะคะ จะทำให้คุณมีไอเดียจัดการปัญหาทางการเงินได้เช่นกันค่ะ การเห็นโอกาสบางอย่างนะคะ จากงานเก่าๆประสบการณ์เดิมๆที่คุณเคยทำสามารถเอามาต่อยอดได้ หรือว่าเป็นการได้รับโอกาสนะคะ จากที่เคยทำผิดพลาดอะไรไปด้วยความไม่ตั้งใจค่ะ ภพวินาศนี้นะคะ ถ้าจะมองในทางที่เป็นบวก ก็เหมือนกับว่าเป็นช่องทางโอกาสที่มองไม่เห็นค่ะ มีโอกาสได้รับงานนะคะ จากต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างประเทศ หรือว่าเป็นแวดวงสังคมการทำงานอื่นเข้ามาจ้างงานคุณก็ได้ บางคนมีการขับเคลื่อนที่ดีบนสายงานออนไลน์นะคะ เหมือนหาเงินอยู่ในอากาศค่ะ งานที่อยู่เบื้องหลัง งานที่ทำสิ่งที่ไม่ออกหน้าออกตานะคะ แต่ว่ามีการขับเคลื่อนโดยที่คนอื่นมองไม่เห็น สำหรับบางคนนะคะ จังหวะนี้คุณอาจจะตัดสินใจทำอะไรโดยที่หาเหตุผลให้ตัวเองไม่ได้เหมือนกัน พระเกตในตำแหน่งนี้นะคะ เด่นในเรื่องของสิ่งเร้นลับ ลางสังหรณ์ บุคลิกของบางคนนี่อาจจะไม่ต้องแสดงอะไรมากค่ะ แต่ก็มีอิทธิพลโดยที่ไม่ต้องพูด แต่อีกมุมหนึ่งนะคะ คุณอาจจะถูกจับจ้องโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ บางคนช่วงนี้ก็อาจจะมีความเชื่อนะคะ มีความเลื่อมใสศรัทธากับบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นศิลปินดารานะคะ ก็จะสามารถสร้างผลงานออกมาได้ดีค่ะ ดูมีจิตวิญญาณแฝงอยู่ในนั้น บางคนภาษาพูดนี่ไม่ได้เด่นนะคะ แต่ว่าภาษาเขียนเนี่ยสามารถบรรยายออกมาได้อย่างลึกซึ้ง และบทสรุปของคลิปนี้นะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของลัคนาราศีสิงห์ก็คือ การกลับมาเชื่อนะคะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันมีความหมายจริงๆค่ะ แม้จะเป็นสิ่งที่เคยถูกมองข้ามก็ตามนะคะ แม้จะเป็นเสียงในใจของคุณที่ว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่นี้นี่ฉันจะรอดไปอย่างไร ขอแค่คุณกลับมาทำในสิ่งที่คุณรักและศรัทธานะคะ ด้วยความใส่ใจค่ะ ผลลัพธ์มันจะค่อยๆเติบโตได้ในรูปแบบของมันนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปเร่งรัดเอาผลสำเร็จหรือว่าการยอมรับ ไม่ต้องไปอธิบายถ้าใครจะไม่เข้าใจ แสงจากปลายอุโมงค์ของคุณนี่มันอาจจะไม่ใช่แสงที่สว่างจ้านะคะ บางช่วงบางจังหวะชีวิตเนี่ย เราอาจจะต้องเดินทางอยู่ท่ามกลางความไม่แน่ใจค่ะ ความเงียบ ความคลุมเครือ หรือแม้แต่ความเหนื่อยหน่าย อาจทำให้สงสัยได้ว่าทางนี้เนี่ยมันใช่ทางจริงๆของฉันไหม ต่อให้จะมีบางอย่างดูคลุมเครือนะคะ ต่อให้เสียงคนรอบข้างจะเงียบหรือว่าสับสน ขอแค่คุณยังทำในสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ ยังใส่ใจในสิ่งที่คุณลงมือทำ นั่นแหละค่ะ มันคือแสงที่จะพาคุณออกจากอุโมงค์นี้ไปอย่างเงียบๆ แต่ว่ามีความมั่นคง เป็นกำลังใจให้พวกคุณเสมอนะคะ ลัคนาราศีสิงห์ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ